บ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ได้
ยำวุ้น
ยำวุ้นเส้นรวมมิตร
อืมยำวุ้นเส้นรวมมิตรมาเลยครับวันนี้
มาแซ่บกันครับ
แซ่บๆอืม เอาลุยเฟรมเอา ดีหมูยอ
อืม
อืม รสชาติคือเก่าแซ่บ อืม ใส่มือ
ผักบ่ค่อยหลากหลาย
มา
รู้สึกว่ามื้อนี้สลัดมันขม
หืม
ผักกินขมบ่สลัด
บ่
ครับ
ก็สิออกรสชาติประมาณนี้แหละ สลัด
บ่แล้วมันมันก็บ่ขมนะ
เนาะอืม อืม ม่วนสิเลย หอมหัวหอมอืมยังใส่มือใส่ช้อนมัน
อือฮึ
แล้วแต่ถนัด อืมหมูยอแซ่บไปบ้าง
มันเนื้อแบบนี้พี่มันได้กินโดนละ
อืม เฮ็ด ยังก็
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูสีขาว อืม อืม มันคือบ่ขึ้นมาบ่ อืม
ตักยาก
ครึ้มฝนเบิดมื้อมื้อนี้
มื้อเช้าฝนตกครับ
อืม ตกตั้งแต่มื้อคืนเนาะ
ครับ
เด็กน้อยไปโรงเรียนได้บ่น้อหรอก <laughs> อืม อืมใส่ตีนไก่นำ ตีนไก่เป็นใหญ่ๆเลย
อืม
เริ่มสิอืดแล้วเส้น <laughs> นั่งท่ากันอยู่โดน <laughs> ส่วนที่เดียวทาย
อืมซักยากแท้
อืม จริงๆขึ้นอย่างน้อยขมๆอย่างน้อยเนาะ
ครับ
สลัด มันรสชาตินี่เหรอวะ
บางมื้อซื้อมาก็บ่ขมเดะ
อืม
เพื่อนรู้สึกว่าเฟรมมักเห็ดหูหนูขาว
เหรอแซ่บว่ะ
ครับ มันแซ่บ มันเป็นกรึบๆดี อืม
พี่อ๋อ กำลังพอดีเนาะบ่เผ็ด
ครับ
ช่วงนี้แม่นิ่มหายหน้าหายตา
อืม
ไปธุระธุระหลายแม่นิ่มช่วงนี้
ช่วงนี้ก็สิเห็นเฟรมกับพ่อดู๋
แม่น <laughs> ซับกัน เฮ็ดเคียงกินให้แล้วเราก็ไป <laughs> สักยากไว้มันมึนเนาะ
ครับ
เส้นมึน มันบ่คือเส้นข้าวปุ้น เส้นนี้มันมึน
แล้วยังไม่ได้กินเส้นอยู่
บ่
ครับ
นี่หมุนเอา
อืมตีนี่ตีนยังไง
<laughs> พ่อเป็นคนซื้อมาเนี่ย เลือกเอาแต่ตีนใหญ่ๆ
อืม
ตีนอ้วนๆเลย เครื่องโลตีนไก่
อืม ยืด
อืมสดน้ำ
เพิ่นบ่ค่อยอยากสดยาสำหรับ
บ่
ครับ
งานสดน้ำบ่ ยำพองไหนนี่มันสิ สำลัก มันสิ ดันขึ้นมา แสบ หูดังแล้ว <laughs> มันสิสมัคร เนาะ ภาษาบ้านพ่อมันสิสมัคร
รู้สึกว่ามื้อนี้กินผักหลายหลาย
อืม แซ่บผัก
อืม
อืม ตักยากบ่อยากขึ้นเนาะ นี่มะเขือเทศนี่ก็แซ่บเลยเฟรมมากกว่าหน่อยเฟรมมากอยู่เลยมะเขือเทศ
เพิ่นมักมะเขือเทศ
ใหญ่ขึ้นมาบ่บ่
บ่เพิ่นมักอยู่แต่ว่าเพิ่นมักแบบ มะเขือเทศน้อยน้อยนะแล้วทีนี้
อืมอืม จะหน่อยกินมะเขือเทศเก่งเฟรม
กินเล่นก็ได้
อืม ปานผลไม้พู้นแหล้ว ซ่อมใส่ ยังกินยังแซ่บอืม รสชาติพอดีเลยเนาะบ่เผ็ด
ครับ
มันพอดี
ไม่ใช่อ่ะ
อืม เส้นมันอืดว่ะ
ครับ
ข้าได้โซกัน ช่วยได้กิน อืมอืม แซ่บคือเก่า เกลี้ยงเลยอืมเหลือแต่น้ำ เดี๋ยวเอาอีกคำก่อน ทรงติดใจอยู่ <laughs> มันตักบ่ขึ้นอีหลีวะ นี่ อืม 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 อืมเผ็ด อืม ไปมันอิ่มแล้วกะ ไปแล้วไงเฟรมปิดคลิปแล้ว
ครับ สิไปเลยนะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟรมแล้วก็พ่อนี่นำแน่นะครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปพอ